น้องๆครับ เราคงจะไม่ได้เจอกันในงานแข่งบนห้างมาร์คโฟพลาซ่าอีกต่อไปแล้วนะครับ เพราะสิ่งเล็กๆที่เราทำกันไม่ได้นะครับ อย่างเรื่องง่ายๆ แค่การใส่ผ้าปิดปากนะครับ แน่นอนว่าในการแข่งเดือนตุลาที่ผ่านมานะครับ ก็ยังมีน้องๆหลายๆคนนะครับที่ยังทำไม่ได้นะครับ ไม่สามารถใส่แมสตลอดการแข่งขันนะครับ บางคนก็ลดลงเหลือแค่นี้ บางคนใส่อย่างนี้ และบางคนใส่อย่างนี้ก็ยังมีนะครับ ซึ่งมันเป็นเรื่องน่าเสียดายนะครับ ที่ทำให้ภาพลักษณ์ของสังคมการ์ดเกมของเรานะครับ มันดูไม่ดีนะครับ และมันส่งผลกระทบให้เราอาจจะไม่ได้มีโอกาสได้จัดแข่งขันบนห้างมาร์คโฟพลาซ่าอีกนะครับ พี่เข้าใจนะครับว่าแมสเนี่ยใส่แล้วมันอึดอัดนะครับ เวลาพูดเสียงมันก็จะอู้อี้อย่างนี้ใช่ไหมบางทีเล่นการ์ดแล้วมันมันไม่มันอ่ะ พี่เองก็ไม่ชอบครับ แต่ว่าสังคมเรามันยังอยู่ในช่วงมาตรการที่มันต้องควบคุมอยู่นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะผ่อนปลนไปแล้วก็ตามครับ มันเป็นสิ่งเล็กๆอ่ะที่เราทำได้ เพื่อแลกกับการที่เราได้มาใช้พื้นที่บนห้าง พื้นที่สาธารณะตรงนี้นะครับ ในการแสดงออกนะครับ เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างดูไม่ดีนะครับ ที่เราถอดแมสแบบนี้นะครับ ในการแข่งขันนะครับ ซึ่งพี่ก็ผิดเอง คือตัวพี่ยอมรับเลยว่าพี่ก็ผิดเองที่ไม่ได้เดินเข้าไปเตือนน้องๆได้ครบทุกคนนะครับ แชร์โพสต์นี้และพิมพ์ว่าจะใส่แมสตลอดงานแข่งนะครับ เพื่อให้ทางห้างนะครับ และผู้ใหญ่ทุกๆคนนะครับ เชื่อมั่นว่าสิ่งเล็กๆ อย่างการใส่แมสเพื่อป้องกันเนี่ย พวกเราสามารถทำกันได้ ถ้าถึง สามสิบ แชร์เท่าไหร่ พี่ส่งแจกให้ทันทีเลยนะครับ ก็น้องๆที่ดูทาง YouTube นะครับ หรือทาง Facebook ที่อยู่ต่างจังหวัดก็เข้ามาร่วมสนุกได้นะครับ คลิปนี้อย่ามาม่านะครับ เพราะว่าพี่มีแต่สามอย่าง